หัวหน้ากู้ภัยสันนิษฐาน ทำไมแตงโมตกเรือแล้วหายไปเลย จากประเด็นการพลัดตกเรือของแตงโม นิดาในช่วงเวลาสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยในวันนี้ช่วงบ่ายยังไม่มีวี่แววพบแตงโมแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้หลายคนต่างสงสัยประเด็นการพลัดตก และประเด็นทำไมตกเรือแล้วหายไปเลย โดยทางด้านข่าวสารชลบุรีระยอง ได้ไลฟ์สดขณะทีมงานหลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยค้นหาแตงโมโดยหัวหน้าเจ้าหน้าที่เผยจากประสบการณ์ สิบ ชั่วโมง น่าจะอิ่มน้ำแล้วจะขึ้นมาแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วย ทีมปฏิบัติการลงไปข้างล่างคือน้ำเย็นมาก จึงอาจเป็นสิ่งที่รักษาสภาพเอาไว้ อาจจะช้ากว่าเดิม ถ้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองว่าอิ่มตัวแน่นอน พร้อมสันนิษฐานว่าประสบอุบัติเหตุกระแทกกับผิวน้ำแล้วจม อย่างร่างกายมนุษย์ตกลงไปอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บและสลบไป จึงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทำให้ร่างจมดิ่งลงไปกับน้ำ แต่สำหรับอีกกรณี ถ้าทั่วไปมีสติอยู่ โดยปกติคนเราหากพลัดตกน้ำก็จะดีดตัวขึ้นมาขอความช่วยเหลือ แต่ถ้ากระแทกน้ำแรงๆ ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ก็จะสูญหายไปเลย ไม่ดีดตัวขึ้นมาความยากของเคสนี้ก็คือ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ไม่สามารถชี้จุดตกได้ ชี้ไปตรงนั้นตรงนี้ ถ้าขยับเคลื่อนไป ห้าสิบ เมตรก็ผิดพลาดกันได้ แต่เราก็พยายามทิ้งทุ่น และปรูพรมในการค้นหาให้สุดความสามารถ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม